มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ในหลวงพระราชินีเสด็จอยุธยาเชิญชวนพสกนิกร เฝ้ารับเสด็จ เมื่อวันที่ 17 มีนาคมนะคะ แฟนเพจ Facebook พระลานได้โพสต์ข้อความระบุว่า ขอเชิญชวนประชาชน เฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีเปิดอาคารวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณร วันเสาร์ที่ 20 มีนาคม 2564 เวลา 17 นาฬิกา ณ วัดนิเวศธรรมประวัติ อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขอเชิญชวนพสกนิกรเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินมาประกอบพระราชกรณียกิจ ณ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 20 มีนาคม ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ